กินไอ้นี่เว้ย มันกินแล้วดีด ไอ้ไอ้ล็อกบิดเราเนี่ยมันกินอะไรไปเข้าไปไม่รู้แล้วมัน
เออหยุดเล่นเกมอยู่บ้า
หยุดเล่นเกม
ตายแล้วลืมถ่ายรูปเดเดผู้น่ารัก
อืม
อัปเดตฟีฟ่า
เก็บโทรศัพท์
รู้แล้ว
ได้แล้ว
อ่ะหันมาหน่อยสิหยุดเล่นเกมได้ยัง
หนูบอก
ไม่ได้เล่นครู
น้องบอกแล้วน้องไม่ฟัง
ไม่ได้เล่นอาจารย์ไม่จะถามบอสได้จะไปบอสไม่ได้เล่น ตอนนี้มัน
อ่าเอาไปอ่าอ่ามือถือผีบ้าไปฝากไว้กับครูเอื้อง
โอ้ อะไรเนี่ย
เอามือถือผีบ้าไปฝากไว้กับครูเอื้อง อย่าวิ่งอย่าวิ่งทำอะไรให้มันเหมือนมนุษย์ปกติ
อย่างอายมาก
เอออยากอายมากพวกนี้ แหมอยากให้มันเจอแบบ
อืม ครูพูดที่ห้องหนูเสียงดังไปถึงข้างล่างจะครูมาด่า
เออ ด่ามันไม่เท่าไหร่แต่เขียนประจานแบบนั้นน่ะทั่วซอยเลยอ่ะ
เอาไปชี้ที่แบบฟ้า
นี่ทำอะไรกันนะทำไมมันนานเหลือเกินฮะ
น้ำครู
ดื่มน้ำชาโซโอเหรอ
อ้าวเปิดไปหน้าที่สอง เจมภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย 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 เปิดไปหน้าที่สองหนึ่ง has me
H A S has me
หนึ่ง has me
H A S has me
หนึ่ง has me
H A S has me
สอง beautiful สวย
B E A U T I F U L beautiful สวย
อ่านดังๆ beautiful สวย
B E A U T I F U L beautiful สวย
beautiful สวย
B E A U T I F U L beautiful สวย
สาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
สาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
สาม garden สวน
G A R D N garden สวน
สี่ plant ปลูก
P L A N T plant ปลูก
สี่ plant ปลูก
P L A N T plant ปลูก
สี่ plant ปลูก
P L A N T plant ปลูก
ห้า flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
ห้า flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
ห้า flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
หก every ทุกทุก
E V E R Y every ทุกทุก
หก every ทุกทุก
E V E R Y every ทุกทุก
หก every ทุกทุก
E V E R Y every ทุกทุก
เจ็ด spring ฤดูใบไม้ผลิ
S P R I N G spring ฤดูใบไม้ผลิ
เจ็ด spring ฤดูใบไม้ผลิเอ้ยสะกดเซ่เออ อยากหน้าไงเจ็ด spring ฤดูใบไม้ผลิ
S P R I N G spring
ฤดูใบไม้ผลิ
เจ็ด spring ฤดูใบไม้ผลิ
S P R I N G spring
ฤดูใบไม้ผลิ
แปด her ของเธอ
H E R her
ของเธอ
แปด her ของเธอ
H E R her ของเธอ
แปด her ของเธอ
H E R her ของเธอ
เก้า favorite ชอบโปรดปราน
F A V O R I T E
favorite ชอบโปรดปราน
เก้า favorite ชอบโปรดปราน
F A V O R I T E favorite ชอบโปรดปราน
เก้า favorite ชอบโปรดปราน
F A V O R I T E favorite ชอบโปรดปราน
สิบ rose ดอกกุหลาบ
R O S E rose ดอกกุหลาบ
สิบ rose ดอกกุหลาบ
R O S E rose ดอกกุหลาบ
สิบ rose ดอกกุหลาบ
R O S E rose ดอกกุหลาบ
สิบเอ็ด one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
สิบเอ็ด one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
สิบเอ็ด one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
สิบสอง saw เห็น
S A W saw เห็น
สิบสอง saw เห็น
S A
สิบสอง saw เห็น
S A W
saw เห็น
สิบสอง saw เห็น
S A W saw เห็น
สิบสาม weed วัชพืช
W E
W W E D weed วัชพืชสิบสาม weed วัชพืช
W W E D weed วัชพืช
สิบสาม weed วัชพืช
W W E D weed วั
สิบสาม weed วัชพืช
W double E D weed วัชพืช
สิบสี่ pull ดึง
P U double L pull ดึง
สิบสี่ pull ดึง
P U double L pull ดึง
สิบสี่ pull ดึง
P U double
P U double L สิบสี่ pull ดึง
P U double L pull ดึง
สิบสี่ pull ดึง
P U double L pull ดึง
สิบสี่ pull ดึง
P U double L pull ดึง
สิบห้าเอาออก
O U T out ออก
สิบห้าเอาออก
O U T out ออก
สิบห้าเอาออก
O U T out ออก
สิบหก water รดน้ำ
W A T E R water รดน้ำ
สิบหก water รดน้ำ
W A T E R water รดน้ำ
สิบหก water รดน้ำ
W A T E R water รดน้ำ
สิบเจ็ด look มองดู
L W O K look มองดู
สิบเจ็ด look มองดู
L W O K look มองดู
สิบแปดสิบเจ็ด look มองดู
L W O K look มองดู
จิ้มตามไปด้วยอย่าเมอสิบแปด pretty สวย น่ารัก
P R E T T Y pretty สวย
น่ารักดีกว่าแปลว่าน่ารักดีกว่าสิบแปด pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
สิบแปด pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
สิบแปด pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
สิบเก้า again อีกครั้ง
A G A I N again อีกครั้ง
สิบเก้า again อีกครั้ง
A G A I N again อีกครั้ง
สิบเก้า again อีกครั้ง
A G A I N again อีกครั้ง
ยี่สิบ felt รู้สึก
F E L T felt รู้สึก
ยี่สิบ felt รู้สึก
F E L T felt รู้สึก
ยี่สิบ felt รู้สึกอย่าเมอยี่สิบ felt รู้สึก
F E L T felt รู้สึก
ยี่สิบเอ็ด proud ภูมิใจ
P R O U D proud ภูมิใจ
proud ภูมิใจ
P R O U D proud ภูมิใจ
ยี่สิบเอ็ด proud ภูมิใจ
P R O U D proud ภูมิใจ
ยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N V I T E invite
ยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N V
ดังดังยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N V I T E
invite เชื้อเชิญ
ยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N V I T E invite เชื้อเชิญ
ยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N
ดังดังยี่สิบสอง invite เชื้อเชิญ
I N V I T E invite เชื้อ
เออ ไอคนอ่านก็อ่านเอา ไอไม่อ่านก็นั่งเน่าเอา มันอะไรกันนักกันหนา ยี่สิบสาม friend เพื่อน
F R I E N D friend เพื่อน
ยี่สิบสาม friend เพื่อน
F R I E N D friend เพื่อน
ยี่สิบสาม friend เพื่อน
F R I E N D friend เพื่อน
ยี่สิบสี่ see เห็น
S W E see เห็น
ยี่สิบสี่ see เห็น
S W E see เห็น
ยี่สิบสี่ see เห็น
S W E see เห็น
ยี่สิบห้า love รัก
L O V E love รัก
ยี่สิบห้า love รัก
L O V E love รัก
ยี่สิบห้า love รัก
L O V E love รัก
ยี่สิบหก two ด้วยกัน
T W O two ด้วยกัน
ยี่สิบหก two ด้วยกัน
T W O
two ด้วยกัน
ยี่สิบหก two ด้วยกัน
T W O two ด้วยกัน
ยี่สิบเจ็ด what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบเจ็ด what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบเจ็ด what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบแปด do ท
D O do ทำ
ำยี่สิบแปด do ท
D O do ทำ
ำยี่สิบแปด do ท
D O do ทำ
ำยี่สิบเก้า how อย่างไร
H O W how อย่างไร
ยี่สิบเก้า how อย่างไร
H O W how อย่างไร
ยี่สิบเก้า how อย่างไร
H O W how อย่างไร
สามสิบ feel รู้สึก
F W E L feel รู้สึก
สามสิบ feel รู้สึก
F W E L feel รู้สึก
สามสิบ feel รู้สึก
F W E L feel รู้สึก
สามสิบเอ็ด after หลังจาก
A F T E R after หลังจาก
after หลังจาก
A F T E R after หลังจาก
after หลังจาก
A F T E R after หลังจาก
ต่อไป ยี่สิบสอง fixing แก้ไข
F I X I N G fixing แก้ไข
fixing แก้ไข
F I X I N G fixing แก้ไข
fixing แก้ไข
F I X I N G fixing แก้ไข
โอเค พัก
เฮ้ย